วัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับพลาสติกนะคะ อันนี้ทุกสื่อเขาก็พูดถึงแล้ว แต่ว่าสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เราก็ให้ใจ ไปกับประชาชนที่เดือดร้อนนะคะ คือเราเป็นห่วงแล้วก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ซึ่งในเวลานั้นเนี่ย น้องคนหนึ่งเขาติดโควิด เขาติดโควิดเขาโทรมาที่สวพหนูจะออกจากบ้านได้ยังไง ออกจากที่พักได้ยังไง ในเมื่อมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ซึ่งเขาก็อยู่กิ่งแก้วอยู่ลาดกระบังออกมาก็ออกไม่ได้ไปก็ไปไม่ได้ เพราะว่าเขาติดโควิด ถ้าออกไปหนีตายออกไปแบบนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้เอ่อเหมือนไม่รับผิดชอบต่อสังคม เพราะว่าตัวเองติดโควิด เราก็ประสานนะคะ ไปสานไปยังหน่วยงานประสานไปทางกู้ภัย ซึ่งต้องขอบคุณร่วมกตัญญูเนาะที่รับข้อมูลนี้ไปประสานต่อ สุดท้ายแล้วก็ตามไปเรื่อยๆ ตามติดไปเรื่อยๆว่าได้โรงพยาบาลหรือยังอะไรหรือยัง สุดท้ายได้แล้วได้โรงพยาบาลได้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลต้องขอบคุณมากๆนะคะ ในความร่วมมือร่วมใจกันทุกคนช่วยกันหมด เมื่อวานนี้อ่ะมาดูจราจรวันนี้ ลูกมิ้นคุยจราจรกับคุณแม่หน่อย เมาส์มอยกันหน่อยมิ้นเมาส์มอยกับแม่จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่คะ
จ้า
<laughs> ติดมากเลย
มากเลยใช่ไหมบางนาตราใช่ไหม
ใช่ค่ะ กิ่งแก้วที่มาจากทางคลองขุดอะค่ะแล้วก็จะวิ่งมุ่งหน้าไปทางถนนเทพรัตน์หรือว่าบางนาตราด
เออ
แล้วก็ท่านใดบอกว่าจะข้ามไปทางฝั่งกิ่งแก้วนี้ยังข้ามไม่ได้นะคะเพราะว่าการจราจรทางด้านถนนกิ่งแก้วที่จะผ่านจุดเกิดเหตุช่วงบริเวณกิ่งแก้ว
เออ
ยี่สิบเอ็ด ก็ยังคงปิดการจราจรอยู่ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำให้รถที่มาจากทางแยกคลองขุดจะวิ่งมุ่งหน้าเข้าไปทางด้านบางนาตราดก็มีปัญหาติดขัดท้ายแถวก็สะสมประมาณสักสามกิโลเลยค่ะคุณแม่
โอ้โหสามกิโลนี่ใช้เวลานานนะเนี่ย
ก็นานพอสมควรค่ะ มันติดออกไปทางเทพรัตน์หรือหรือว่าบางนาตราดด้วยค่ะ
อืม จ้ะ
ค่ะ แล้วก็แนะนำนะคะ
อืม
ท่านใดที่ไม่มีความจำเป็นที่จะเข้าไปทางด้านถนนกิ่งแก้วก็อย่าเพิ่งเข้าไปค่ะ ก็เจ้าหน้าที่ยังคงปิดการจราจรอยู่ณเวลานี้
ยังปิดอยู่นะ
ใช่ค่ะ ยังปิดอยู่ค่ะ
เออ
จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะ
อ๋อเขามีคนมาโทรมาถามอ่ะเยอะเหมือนกันว่าจะเข้าไปที่บ้านได้ไหมอะไรประมาณนี้อ่ะบ้านอยู่แถวกิ่งแก้วไม่ได้ใช่ไหมเขายังไม่เปิด
อืม ค่ะยังก่อนค่ะยังก่อนใช่ค่ะถ้ายังอยู่ในรัศมีที่เจ้าหน้าที่แจ้งไว้ก็คือยังยังห้ามเข้าไปอยู่ค่ะ
ยังเนาะอืมอืม จ้ะอืม
ใช่ค่ะ ก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงไปก่อน ส่วนในจุดอื่นๆ ตอนนี้ก็จะเป็นทางด้านถนนกาญจนาภิเษกด้านฝั่งขาออกค่ะ คุณแม่ช่วงนี้มีปัญหาชะลอตัวช่วงบริเวณแยกที่ตัดกับถนนกัลปพฤกษ์จุดนี้ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบยังไม่แน่ใจว่ามีอุบัติเหตุหรือไม่ตอนนี้มีปัญหาติดขัดค่ะท้ายแถวก็สะสมอยู่แถวแถวช่วงบริเวณตรงข้ามโรงเรียนเลิศล่า
อืม
ผ่านพ้นจากช่วงแยกที่ตัดกับถนนกัลปพฤกษ์ไปแล้ววิ่งมุ่งหน้าไปทางด้านต่างระดับบางแคไปทางด้านต่างระดับฉิมพลีไปทางบรมอันนี้ไม่มีปัญหาการจราจรเลยค่ะคุณแม่คะ
อืม อืมจ้ะ
แล้วแล้วก็ทางด้านสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเวลานี้ทุกสะพานทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกเมืองไม่มีปัญหาการจราจรค่ะ ศรีนครินทร์ด้านฝั่งขาเข้ามีชะลอตัวช่วงบริเวณตรงข้ามศูนย์การค้าพาราไดซ์เล็กน้อยเท่านั้นค่ะคุณแม่แล้วก็เข้าไปทางด้านแยกพัฒนาการสองฝั่งเข้าออกเวลานี้ไม่มีปัญหา
อือหือ
ส่วนเส้นทางถนนลาดพร้าวด้านขาเข้าก็มีชะลอตัวแค่เข้าแยกมหาดไทยค่ะพ้นจากช่วงแยกมหาดไทยไปแล้ววิ่งมุ่งหน้าเข้ามาทางแยกรัชดาลาดพร้าวเข้าปากทางลาดพร้าวก็ยังไม่มีปัญหาการจราจรค่ะ
จ้า
ค่ะแล้วก็ทางฝั่งถนนงามวงวานด้านฝั่งขาออกค่ะคุณแม่ช่วงนี้ก็จะมีหนาแน่นเข้าไปทางด้านแยกแครายท้ายแถวก็สะสมเต็มอยู่ที่บริเวณใต้ด่วนงามวงวานแล้วก็ทางด้านถนนติวานนท์ด้านฝั่งขาเข้าจะออกมาทางแครายอันนี้ก็หนาแน่นค่ะท้ายแถวสะสมมาตั้งแต่ช่วงบริเวณปากซอยติวานนท์ซอยยี่สิบสี่แล้วก็ติวานนท์ด้านฝั่งขาออกผ่านเข้ามาทางด้านแยกแครายไปทางสนามบินน้ำแยกสามัคคีออกไปทางด้านแยกปากเกร็ดจุดนี้ยังไม่มีปัญหาการจราจรเลยค่ะคุณแม่คะ
อืม จ้ะ โอเค แล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมน้องมิ้น
ค่ะ อะไรเพิ่มเติมตอนนี้ รู้สึกว่าจะมีอุบัติเหตุหนึ่งจุดค่ะคุณแม่จะเป็นทางฝั่งพหลโยธินด้านขาออกเมืองค่ะ
อืม
ก่อนจะถึงเค้กบ้านสวนหรือว่าก่อนจะถึงตลาดน้ำทุ่งบัวชมอันนี้ก็รับแจ้งมาเมื่อสักครู่ว่ามีอุบัติเหตุประมาณหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสองอะค่ะคุณแม่มีรถพ่วงสิบแปดล้อไปเสียหลักตกร่องกลางถนนแต่ว่าก็ไม่ได้ติดมากนะคะก็สะสมประมาณสักห้าร้อยเมตร
อืมอืม อืม อืมแล้วส่วนโรงงานโรงงานที่ระเบิดเมื่อวานเนี่ยน้องพินเออเป็นยังไงบ้างแล้วคืบหน้ายังมีอะไรระเบิดพลุขึ้นมาอีกไหม
ค่ะผ่านพ้นค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าดับไปแล้วล่าสุดเออ
เอ่อล่าสุด ก็เอ่อยังคงมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอยู่ในจุดเกิดเหตุอยู่ค่ะเพื่อที่จะฉีดโฟมหล่อเลี้ยงไว้เพื่อที่จะไม่ให้มันปะทุขึ้นมาอีกก็มีเมื่อเช้าตอนช่วงประมาณเจ็ดโมงกว่าค่ะที่มีประทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อืม เออพ่อ อืม อืมอืมเพราะมันเป็นสารเคมีต้องใช้โฟมอย่างเดียวเนาะ
ค่ะแต่ว่า ใช่ก็ต้องใช้โฟมอย่างเดียวเลยค่ะคุณแม่
อืม โอเค thank you จ้า
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณบุญชัยบอกว่าไม่ได้ยินได้ยินแล้วนะตอนนี้เมื่อสักครู่ไม่ได้เปิดไมค์ <laughs> ขอโทษที <laughs> สวัสดีค่ะมีใครบ้างเนี่ยคุณสมบูรณ์คุณสุเนศ เอ่อคุณสมัยนี่ฟังจากนู่นเลยนะ เอ่อสุโขทัยเนาะอืม เขาบอกว่าสุโขทัยนี่มีฝน สุโขทัยฝนมืดมาแล้วแต่ยังไม่ตกครับ อืมต้องรออีกนิดหนึ่งฝนนี่ก็ล้อเล่นกับ คนสุโขทัยอยู่เรื่อยเลยจะมาแล้วก็ไม่มาสักทีทีที่อื่นเนี่ย ตกซะจนน้ำท่วมคุณสมบูรณ์สวัสดีค่ะบอกว่าชมพูสดใส คลายความร้อนได้นะครับแอบฟังฟังอยู่แถวๆนั้นเนี่ยสายไหม อ๋อรอ วี ไอ พี อ่ะขอให้โชคดีนะจ๊ะคุณสุเนศบอกว่าลูกสาวมาแล้วใช่ไหมลูกมิ้นมาแล้วเนาะอยากทราบโครงการไทยร่วมใจฉีดวัคซีนเลื่อนการฉีดเพราะสาเหตุใดครับโอ้ คือเขาปูพรมคุณสุเนศ อ่าโครงการไทยร่วมใจเนี่ยเขาปูพรม ปูพรมคือว่า เอ่อเขาจะฉีดผู้ที่เขาจะเอาโมเดลมาจากอังกฤษอ่ะฉีดคนแก่ก่อนน่ะคนแก่แล้วก็คนที่มีโรคประจำตัว เออเจ็ดโรคประจำตัวนั่นแหละเขาจะปูพรมฉีดให้มันหมดซะก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเขาก็เลยเลื่อนเห็นว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ว่าอย่างนั้น <laughs> กลุ้มใจจริงๆกับวัคซีนเนี่ยดิฉันก็กลุ้มใจมากๆเนี่ย เออทีนี้มาดูเรื่องโควิดเราบ้างสิทีนี้นะมันเป็นยังไงเดี๋ยวจดมาแล้วนี่วันนี้โควิด ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ นะคะที่ติดเชื้อใหม่ คืออยู่ข้างนอกติดเชื้อใหม่ทั้งหมดก็ ห้าพันสามร้อยแปดสิบสาม จากเรือนจำอีกสามสิบเจ็ดรวมแล้วก็ ห้าพันสี่ร้อย ไม่ใช่สิ <laughs> ไม่ใช่สิขอโทษทีติดเชื้อใหม่ ห้าพันสามร้อยแปดสิบสาม เออใช่ใช่ใช่เรือนจำสามสิบเจ็ดนะรวมแล้วก็ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ วันนี้นะคะเมื่อวานนี้ หกพัน เนี่ย วันนี้ ห้าพันสี่ร้อย เอาลดลงมานิดนึงแต่ว่าเสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะเมื่อวานนี้ห้าสิบวันนี้ห้าสิบเจ็ดค่ะ หายกลับบ้านไปวันนี้ สามพันแปดร้อย สามพันห้าร้อยแปดสิบหก คนที่หายกลับบ้านไปแต่ว่าเมื่อมาลบกันแล้วเนี่ย คือ หายกลับบ้านกับที่ติดเข้ามาเนี่ยมันติดเข้ามานี่มันเยอะกว่าที่หายกลับบ้านนะคะเพราะฉะนั้น ต้องดูแลตัวเองให้มากๆต้องดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดก็แล้วกันเพราะว่า เราต้องช่วยตัวเราเองละวัคซีนก็ยังมาไม่ถึงกำลังเดินทางอยู่กำลังนั่งเครื่องบินมาอยู่ <laughs> ยังไม่ถึงเมืองไทยสักทีเมื่อไหร่จะถึงถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละเนาะ คือเขาก็พยายามที่จะให้ถึงมากที่สุดนะคะ อ่ะ มีเดี๋ยวมีเพิ่มเติมจราจรแล้วก็ถ้ามีเพิ่มเติมนะจะ อ่ะให้น้องมิ้นจะขอน้องมิ้นข้อมูลจากน้องมิ้นนะคะแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ท่านใดที่อยากจะไป ทำอะไรที่กรมการขนส่งทางบกซึ่งเขาก็ห่วงใยนะเพราะว่าช่วงนี้ทางกรมการขนส่งขนส่งทางบกเขาก็ ด้วยสถานการณ์เนี่ย โควิดเนี่ย นะคะคือผู้ติดเชื้อก็พบต่อเนื่องทีนี้เพื่อความปลอดภัยของประชาชนนะคะกรมการขนส่งทางบกได้ประสานสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ผ่อนผันการใช้กฎระเบียบ ข้อบังคับคำสั่งกับผู้ได้รับใบ อนุญาตขับรถและใบอนุญาตผู้ ขับรถ ประจำ ใบอนุญาต คนที่สิ้นสุดอายุแล้วอ่ะนะคะ คือคือ ใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถ ที่สิ้นสุดอายุแล้วเพิ่มเติมจากเดิมอันนี้คือคือผ่อนผันไปก่อน คือใบอนุญาตขับรถและใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถที่สิ้นสุดอายุแล้วเนี่ยสามารถใช้แสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้จนถึงวันที่สามสิบกันยายนเลยนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวดีเพราะว่า เขาก็ไม่ทำไงตอนนี้เขางดก่อนสำหรับผู้ที่ใช้ ใบอนุญาตขับรถและก็ใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถสิ้นอายุเกินหนึ่งปีขึ้นไปแล้วระหว่างวันที่สิบเมษายนจนถึง สามสิบกันยายนเนี่ยนะคะกรมการขนส่งมีมาตรการเยียวยารองรับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนค่ะอันนี้ก็ทราบเป็นข้อมูลนะคะ โอ้ย ก็ เนาะ อย่างว่าแหละไปลำบากเหลือเกินโควิดก็โควิดค่ะมาดูมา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 ใครบ้างเนี่ยขอกำลังใจกันหน่อยสิจ้าขอกำลังใจกันหน่อย อ่านักรบเขียวว่าไงคะคนนาแกครับอ๋อเหรอ เออหน้านี้นาแกเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เออ อุ้ยตายฝรั่งก็มาด้วยเหรอเนี่ยตายละดิฉันแปลออกไหมเนี่ย โอ้เดอะ โอ้เหรอเขาบอกว่าให้ forgive me for doing this but I'm not talking about the company อะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> โอ้ยจะยาวขนาดนี้ไหวไหมเนี่ยอืม เดี๋ยวนะค่อยตอบให้นะค่อยตอบให้นะคะ อ่าแล้วมีใครอีกเนี่ยโอ้ฝรั่งก็ฟังด้วยเหรอจ๊ะเนี่ยตายละ กดไลค์มาหน่อยสิคะ คุณประชุคุณประชุมสวัสดีค่ะขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ป่วยขอให้หายไวๆเช่นกันค่ะนะคะใครป่วยอะไรยังไงก็ขอให้หายไวๆ เออ คุณสุเนกบอกว่าอยากให้ผ่อนผันเยอะๆแหมเขาให้ปีนึงก็เอาปีหน้าเลยนะแหม <laughs> ผ่อนผันผ่อนผันใบอนุญาตผู้ ขับรถตามกฎหมายว่าด้วยกรมการขนส่งทางบกสิ้นอายุเกินสามปีได้รับการยกเว้นการทดสอบขับรถค่ะ ผู้ ที่มีใบอนุญาตขับรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์สิ้นอายุหนึ่งเกินหนึ่งปีได้รับการยกเว้นการทดสอบข้อเขียนกรณีสิ้นอายุเกินสามปีได้รับการยกเว้นการทดสอบขับรถอ่ะ อันนี้ก็แจ้งมานะคะ เมื่อวานนี้เนี่ย มันก็มีเหตุขัดขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงเพราะว่า คือคือระบบมันอืมมันก็ซับซ้อนนะนะคะ เราก็ได้พูดกันนิดเดียวเอง ว่าจะเล่าถึงเรื่องราวของเมืองกาญอืม คือเมืองกาญเนี่ยถ้าใครไปเที่ยวจะเห็น ความสวยงามของภูมิประเทศความสวยงามของวัดวาอารามต่างๆความสวยงามของสิ่งก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นทางรถไฟสายมรณะ นะ แล้วก็ตัวเมืองต่างๆของเมืองกาญเนี่ย ก็มีประวัติมีความเป็นมาอย่างต่อเนื่องตั้งนานมาแล้วคือในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยคือท่านก็ตั้งเมืองสมิงบุรี บางคนก็ไม่รู้หรอกสมิงบุรีคืออะไรก็คือคือตำบลตำบล ที่อยู่ตำบลเมืองสิงห์อ่ะปราสาทเมืองสิงห์อ่ะที่อยู่ในเขตอำเภอไทรโยคนะคะตั้งเมืองสมิงสมิงบุรีตั้งเมืองลุ่มสุ่มลุ่มสุ่มก็ยังมีอยู่นะคะตอนนี้ลุ่มสุ่มก็คือเป็นเป็นตำบลหนึ่งในอำเภอไทรโยคตั้งเมืองท่าตะกั่วเมืองท่าตะกั่วก็จะก็คืออำเภอศรีสวัสดิ์ ใน อำเภอศรีสวัสดิ์นะคะ อำเภอ เมืองท่าตะกั่วยุบเป็นตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคขอโทษที ท่ากระดานถึงจะเป็นศรีสวัสดิ์นะเป็นท่าเสาท่าเสาก็ยังมีอยู่ท่าเสาเขาเลี้ยงช้างเยอะๆไปดูได้นะคะเมืองท่าขนุน ก็สังขบุรีเมืองทองผาภูมิก็คืออำเภอทองผาภูมิ ก็ทั้งหมดนี้ให้ขึ้นกับจังหวัดกาญจนบุรีว่าจะเล่าเรื่องนี้แหละไปจนถึงการสร้างทางรถไฟสายมรณะมีหนังให้ดูด้วยเรื่องนี้คือเฉลยศึกอ่ะญี่ปุ่นเขาก็จับมาใช่ไหมฝ่ายสัมพันธมิตรจับฝรั่งมาจับที่เป็นสัมพันธมิตรมาสร้างทางรถไฟเพื่อเขาจะ ทำทางรถไฟจากเมืองไทยไปพม่าไปอินเดียนั่นซึ่งเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ มันก็เป็นเรื่องราวเหตุการณ์ถ้าคุณได้ไปเนี่ยคุณไปดูไปชมในเรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์ทั้งในตัวเมืองสะพานข้ามแม่น้ำแควอะไรเงี้ย เป็นอะไรที่มันสวยงามและมันมีความ รู้ทางประวัติศาสตร์ด้วยก็ไปชมกันนะคะ ไปเที่ยวก็ไปเมืองกาญจนบุรีค่ะขอบคุณกำลังใจกำลังใจจากคุณบุญชัยนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลย แหม เอาขอกำลังใจกันหน่อยค่ะทุกท่าน มือแฟนเพจต่างประเทศเข้ามาแล้วครับอ่านให้ฟังหน่อย <laughs> นี่อ่านไปแล้วนี่ไงเออเขามีความเดือดร้อนเหมือนกันเขาก็คงอยากจะให้เราประสานให้เพราะว่า หลายๆอย่างที่เขากำลังเดือดร้อนอยู่ตรงนี้นะคะ เอาละเครื่องตอนนี้เนี่ยสำหรับโควิดเมืองไทยเนี่ย คนที่ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจก็เยอะ นะก็เยอะคือที่อาการหนักๆก็ใช้เครื่องช่วยหายใจไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าคนที่ใช้เครื่องช่วยหายใจจะเสียชีวิตหมดไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นหายก็เยอะเพราะฉะนั้นต้องต่อสู้อยู่ที่ใจเราจริงๆอยู่ที่ใจเราจริงๆแล้วก็ขออย่างเดียว นะขออย่างเดียวตอนนี้อยากเร่งๆหน่อยก็คือวัคซีนนี่แหละ ก็ต้องต้องรอกันหน่อยนะ อย่างที่ถามมาแล้วคุณสุเน่เขาปูเขาจะปูพรมเห็นบอกว่าปูพรมฉีดผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป ก่อนนะคะ แล้วก็ผู้ที่ มี โรคประจำตัวนะกลุ่มนี้ซะก่อน เพราะว่าคนที่อายุมากๆเนี่ย ถ้าติดแล้วลำบากมาก เพราะว่าร่างกายไม่ไหวไม่แข็งแรงเหมือนเด็กๆหนุ่มๆเขาสาวๆเขานะคะ สวัสดีค่ะคุณศิลาลักษณ์ขอกำลังใจหน่อยนะจ๊ะกดไลค์มาเยอะๆหัวใจมาเยอะๆ ให้กำลังใจกันเนาะน้องๆหลังไมค์ก็รอกันอยู่ค่ะหรือไม่ก็กดปุ่มสนับสนุนกดติดตาม ส่งดาวนะคะ มาด้วยติดไปนวมมาด้วยนะคะคุณศิลาลักษณ์บอกว่าคิดถึงเสมอเช่นกันค่ะไม่ได้เจอกันนานเนาะก็คิดถึงเช่นกันนะคะทีนี้ ในช่วงนี้น่ะทางกรมควบคุมโรคเขาก็ เตือนอันตรายจากสารเคมีนะคะโดยเฉพาะที่ชื่อว่าสไตรีนโมโนเมอร์นะ คนที่ต้องระวังสี่กลุ่มนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ ก็เนื่องจากว่ากรณีที่ไฟไหม้โรงงานพลาสติกนั่นแหละที่มีระเบิดขึ้น นะ สารเคมีระเบิดขึ้นทางนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคท่านก็บอกว่าจากกรณีนี้ทำให้มีควันพิษเนี่ยมันลอยขึ้นมาเต็มท้องฟ้าสื่อทุกสื่อเนี่ยทั้งหนังสือพิมพ์ ทีวีวิทยุก็มี Facebook Fanpage เนี่ย หมดเลยรายงานหมดเลยนะเมื่อวานนี้ เออ คุณสุเนศถามว่าคนอ้วนรวมอยู่ด้วยไหมด้วยโรคอ้วนไง <laughs> อ่ะทีนี้มาดูว่าคนกลุ่มไหนที่ที่ต้องเฝ้าระมัดระวังเพราะว่า มันเป็นสารเคมีมันเยอะเป็นอันตรายอันตรายต่อบุคคลทั่วไป เพราะฉะนั้นคนที่ต้องระมัดระวังสี่กลุ่มคือกลุ่มแรกคือประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยง จะมีการเฝ้าระวังติดตามผลกระทบด้านสุขภาพอย่างต่อเนื่องคุณต้องใส่แมสตลอดเวลานะใส่แมส ไว้เลยโดยเฉพาะ เอ็น เก้าสิบห้า นะใส่เข้าไป ใส่แมสตลอดเวลาแม้จะอยู่ในบ้านก็ต้องใส่แมสเพราะว่า ควันมันปลิวมา มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพระบบหายใจอาจเป็นเป็นมะเร็งได้อาจเป็นมะเร็งได้นะคะ เอ่อกลุ่มที่สองคือเจ้าหน้าที่ที่เผชิญเหตุเนี่ยพนักงานดับเพลิงจะต้องมีการคัดกรองสุขภาพเพื่อติดตามอาการเฝ้าระวัง น่าสงสารเจ้าหน้าที่พูดถึงเจ้าหน้าที่นะเป็นผู้ที่ เสียสละเสียสละ ต่ออันตรายทั้งปวงนะคะเป็นผู้เสียสละ โดยเฉพาะน้องน้องพอสน้องพอสน้องกรวินเนี่ยที่เขาเสียชีวิตนะคะสวพเก้าหนึ่งเราก็ เออเรา เราก็ไม่ทิ้งกันนะนะ สานต่อความ ความคิดของน้อง ที่น้องอุตส่าห์คือน้องไม่เรียนหนังสือแต่ว่าเสียสละให้พี่ชายเรียนก็ สานต่อ นะคะในปณิธานที่น้องตั้งไว้โดยทางกองทุนเหรียญสลึงจะมอบเงินให้ครอบครัวของน้องเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับพี่ชาย ของน้องได้เรียนต่ออย่างที่น้องตั้งใจไว้นะคะโดยจะมอบให้ หนึ่งแสน บาท นะคะสำหรับกองทุน เหรียญสลึงของเรา ก็กองทุนเหรียญสลึงมาจากไหนก็มาจากสิ่งต่างๆนี่แหละรวมกันทั้ง เอ่อ เงินเศษ เล็กเศษน้อยเงินบาทเงินสองบาทอะไรพวกนี้เอ่อเงินเหรียญสลึงห้าสิบเก็บมาซอกตู้ซอกเตียงซอกอะไรต่างๆที่มันหล่นตามใต้ตู้ใต้เตียงซึ่งเราไม่ได้ไม่เห็นคุณค่าบางทีก็ใช้ไม่ได้บาทหนึ่งไปซื้อผักได้ไหมไม่ได้ ก็ต้องมารวมรวมกันเอามา ต่างคนต่างมารวมกันด้วยความร่วมใจของพวกเรานี่แหละค่ะของประชาชนผู้ฟังสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด นี่แหละมารวมกันก็เก็บเล็กผสมน้อยทั้งมาจาก เอส เอ็ม เอส ด้วยซึ่งตอนนี้ยกเลิกไปแล้ว เอส เอ็ม เอส ด้วยรวมกันก็เป็นเงินกองทุนเข้ามาจากผู้ที่ใจบุญมามอบไว้ให้ด้วยอันนี้เราก็ต้องช่วยเราก็ช่วยเหลือคือคือพยายามอย่างเต็มที่ที่จะดูแลสังคมนะคะมันเป็นหน้าที่ของเราด้วยสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเราก็ดูแลสังคมไปด้วยกันต้องขอบคุณผู้ให้ทุกๆท่านเลยค่ะ อ่าทีนี้ ประชาชนที่อยู่รัศมีห้ากิโลเมตรให้อพยพด่วนที่สุด เจ็ดกิโลเมตรให้เฝ้าระวัง สูงสุดและสิบกิโลเมตรก็ให้เฝ้าระวังนะคะอันนี้คือผลกระทบที่ ที่ตามมาทีนี้กลุ่มคนสี่กลุ่มนี้โรคหัวใจ และหลอดเลือดอันนี้จะทำให้เหนื่อยง่ายหัวใจเต้นเร็วอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษกลุ่มระบบทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็นการคัดจมูกน้ำมูกไหลแสบจมูกและลำคอนี่เป็นผลทั้งนั้นกลุ่มโรคผิวหนังอักเสบเช่นการคันตามร่างกายอันนี้คือปฏิกิริยาที่ได้รับจากสารเคมีแล้วก็โรคตาอักเสบด้วยอาการแสบหรือคันตาตาแดงน้ำตาไหลมองภาพไม่ค่อยชัดนะคะกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้นะมีเด็กผู้หญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัว อะไรเหล่านี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้น รีบใส่หน้ากากอย่าออกจากบ้าน อย่าออกจากบ้านเพราะว่า มันน่ากลัวจริงๆสำหรับสารเคมีค่ะถ้าหากว่าฝนตกลงมานี้สารเคมีมันไหลไปตามแม่น้ำลำคลองก็งดใช้กันก่อนนะคะคนที่อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองคือเอ่อ ใช้ในการอุปโภคบริโภคก็ต้องงดก่อนค่ะช่วงนี้อย่าเพิ่งไปใช้นะคะอ่ะขอบคุณกำลังใจจากคุณสุเนศที่ อ่าส่งเข้ามานะคะท่านใดที่ฟังอยู่ฟังอยู่ตอนนี้เอ่อ มีรถคันหนึ่งขอความช่วยเหลือแบตหมด แบตหมดสายพ่วงไม่มี แท็กซี่สีฟ้าททหารหอหีบหกเก้าหนึ่งหกจอดอยู่ในซอยลาดกระบัง สิบสี่ทับหนึ่ง จากปากซอยเข้าไปหนึ่งกิโลเมตรครึ่งจุดสังเกตก็จะมีมินิบัสบิ๊กซี เลยจุดนี้ไปเล็กน้อยนะคะ จะเจอซอยย่อยราชาหกก็เลี้ยวขวาเข้าไปในซอยจะเจอรถทันทีค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะถ้าฟังอยู่นะถ้าไม่ฟังก็ไม่เป็นไรหรือท่านใดที่ผ่านไปทางนั้น ก็ ฝากด้วยก็แล้วกันค่ะ จากเหตุเพลิงไหม้เนี่ยย้ำอีกครั้งจากเหตุเพลิงไหม้ย่านกิ่งแก้ว ประชาสัมพันธ์ถึงผู้ที่รับบริการผู้ผู้รับบริการที่ประสงค์จะมาตรวจรักษาหรือตรวจโควิดที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้านะเขางดก่อนนะคะเลื่อนไปก่อนเลื่อนการมาตรวจก่อนหรืองดเดินทางมายังโรงพยาบาลแล้วก็ รออัปเดตตามสถานการณ์ที่เพจโรงพยาบาลนะคะทีนี้ก็จะมีผู้นัดมาฉีดวัคซีนน่ะนะเลื่อนไปคนที่ จะมาฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าก็เลื่อนเป็นวันที่สิบในเวลาเดิมนะคะ ฝากด้วยสำหรับผู้ที่ฟังอยู่และอยู่แถวๆนั้นก็ทราบเป็นข้อมูลกัน ค่ะ เอ่อทีนี้วันนี้ วันนี้ถ้านึกถึงไปในอดีตหกกรกฎาคมเนี่ยพูดถึงวัคซีนแล้ว จำได้ว่าหกกรกฎาคมจำได้ คือในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่เหมือนกันเนี่ยประมาณพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปดนะคะคือ ช่วงนี้เนี่ย มีผู้คิดค้น วัคซีน นะมีผู้คิดค้นวัคซีนขึ้นมาวัคซีนโรคพิษสุนัขสุนัขบ้าเนี่ย คนที่คิดค้นขึ้นมาเป็นชาวฝรั่งเศสคือหลุยส์ปาสเตอร์เขาคิดค้น เขาทดสอบเขาประสบความสำเร็จในการทดสอบวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าอันนี้ก็เป็น เป็นคุณประโยชน์กับชาวโลกนะคะ ใน เรื่องนี้เนี่ย ในปัจจุบันนี้ผู้ที่คิดวัคซีนคิดวัคซีนโควิดเนี่ยก็จะได้บันทึกไว้มีใครบ้างบริษัทอะไรบ้าง ค่ะ ว่า ติดโควิดแล้วมีวัคซีนโควิดยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นวัคซีนยี่ห้อไหนเอสตา ซีโนฟาร์ม ซีโนแวคหรือจะเป็นไฟเซอร์โบอะไรพวกนี้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันอะไรพวกนี้จะต้องมีมีว่าใครเป็นคนคิดค้นซึ่งจะเป็นประวัติศาสตร์ต่อไปนะคะเหมือนกันเหมือนกันกับหลุยส์ปาสเตอร์ที่คิดค้นการฉีดวัคซีนวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ย ก็ เป็นคุณประโยชน์กับชาวโลกค่ะ <laughs> ทีนี้คุณสุเนศบอกว่าไงจ๊ะ อย่าชมอย่างเดียว พี่มาทักทายด้วย อืม <laughs> ทักทายกันไป ตอนนี้อีกหนึ่งนาทีจะหมดเวลามา ขอกำลังใจล้วนๆ ตอนนี้พูดอะไรไม่ทันแล้ว ขอกำลังใจล้วนๆ ส่งมาเร็ว <laughs> ปึ๊บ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 มาเร็ว นะต้องขอบคุณทุกท่านที่ที่ติดตามชมนะคะ แต่ว่าต้องขออภัยเนาะวันพุธวันพฤหัส ไม่มานะ จะมาวันศุกร์นะคะ ขอขอดูบอลก่อน ขอดูบอลก่อน <laughs> วันนี้ก็ต้องดูแหละ โอ้ยสเปนกับอิตาลีดิฉันสงสารน้องสเปนดิฉันเหลือเกิน เพราะว่าอิตาลีนี่เขาเป็นบอลที่เขาดุดันนะดุดันมาก อ่าใครชนะก็ได้ไปชิงละค่ะ <laughs> ส่วนอังกฤษก็ต้องไปเจอกับเดนมาร์กใครชนะก็ต้องไปชิงกัน อ่ะก็อยากจะลุ้นให้ประเทศที่ไม่เคยได้อ่ะเขาได้เป็นแชมป์บอลยูโรกันหน่อยนะคะก็ช่วยกันเชียร์เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อังคารพุธเอ่อพุธพฤหัสขอลาไปก่อนนะคะเจอกันวันศุกร์ค่ะสวัสดีค่ะ